ยุคใหม่ของอาวุธไทย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ก้าวสู่ยุคใหม่ของการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารจากอดีตที่เคยต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศมาสู่วันนี้ วันที่ไทยสามารถสร้างขีปนาวุธความแม่นยำสูง ได้ด้วยฝีมือของคนไทยเองหนึ่งในความภาคภูมิใจครั้งสำคัญคือ ATME 2026 ขีปนาวุธที่หลายคนยกให้เป็นจุดเปลี่ยนด้านยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ ATME 2026 ไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธธรรมดา แต่มันคืออาวุธที่มีพลังการทำลายทะลุเป้า และแม่นยำระดับจุดไข่ปลาที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบของสนามรบสมัยใหม่ได้อย่างแท้จริง ประวัติการพัฒนา ATME 2026 โครงการ ATME 2026 เริ่มต้นอย่างเงียบๆตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 ภายใต้ความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สทป.และกรมอุตสาหกรรมทหารจุดประสงค์หลักคือลดการพึ่งพาการนำเข้าและสร้างระบบขีปนาวุธที่เหมาะกับภูมิประเทศและความต้องการของไทยเอง ช่วงแรกเป็นเพียงแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ ก่อนจะเข้าสู่การสร้างต้นแบบในปี 2564 และทดสอบภาคสนามในปี 2565 2566 จนกระทั่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2026 ซึ่งกลายเป็นข่าวใหญ่ทั้งในไทยและต่างประเทศ เทคโนโลยีชี้เป้าสุดล้ำ แม่นยำระดับจุดไข่ปลา หัวใจสำคัญของ ATME 2026 คือระบบนำวิถีแบบผสม Hybrid Guidance System ที่รวม 3 เทคโนโลยีไว้ในลูกเดียวได้แก่ 1. GPS ความแม่นยำสูง 2. ระบบนำวิถีด้วยอินฟราเรดตรวจจับความร้อนของเป้าหมาย 3. ระบบนำวิถีด้วยเรดาร์เชิงรุก เทคโนโลยีนี้ทำให้ขีปนาวุธสามารถล็อกเป้าได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้าย หรือมีการรบกวนสัญญาณ มันสามารถพุ่งเข้าหาเป้าหมายได้แบบจี้ตรงจุดเหมือนเล็งปากกาไปที่จุดเล็กๆบนกระดาษ พลังการทำลายล้างที่น่าทึ่ง ขีปนาวุธ ATME 2026 ใช้หัวรบแรงสูงน้ำหนักประมาณ 500 กิโลกรัม สามารถสร้างแรงระเบิดครอบคลุมรัศมีมากกว่า 250 เมตร ทำลายโครงสร้างเป้าหมายอย่างแน่นหนาได้ในครั้งเดียว สิ่งที่น่าทึ่งคือความสามารถในการเจาะทะลุเป้าหมาย ที่มีการป้องกันอย่างหนาแน่นเช่นบังเกอร์คลังยุทธภัณฑ์หรือฐานบัญชาการใต้ดินโดยใช้เทคนิคการพุ่งดิ่งโจมตีจากมุมสูง Top Attack ทำให้สามารถโจมตีจากด้านบนซึ่งเป็นจุดอ่อนของเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ระยะยิงไกลครอบคลุมภูมิภาค ATME 2026 มีระยะยิงสูงสุดราว 350-400 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าไกลมากเมื่อเทียบกับขีปนาวุธวิธีทั่วไปนั่นหมายความว่าไทยสามารถป้องกันภัยคุกคามตั้งแต่ยังไม่เข้ามาถึงแนวชายแดน หรือแม้กระทั่งตอบโต้การรุกรานได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ระยะยิงที่ครอบคลุมนี้ยังทำให้ ATME 2026 กลายเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่สร้างแรงกดดันทางการทหารได้โดยไม่ต้องเคลื่อนกำลังพลจำนวนมาก การผลิตในประเทศความภูมิใจของไทย หนึ่งในจุดแข็งสำคัญคือ ATME 2026 ถูกผลิตเกือบทั้งหมดภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างตัวขีปนาวุธ ระบบควบคุม หรือซอฟต์แวร์นำวิถีล้วนถูกพัฒนาโดยทีมวิศวกรไทย ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยี นอกจากนี้ยังมีแผนสร้างสายการผลิตเชิงอุตสาหกรรม เพื่อรองรับการใช้งานจริงและการส่งออกในอนาคต ซึ่งจะทำให้ไทยสามารถยืนอยู่ในตลาดอาวุธโลกได้อย่างภาคภูมิ การทดสอบและผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ ระหว่างการทดสอบในสนามจริง ATME 2026 สามารถเข้าทำลายเป้าหมายจำลองได้ 100% ของการยิงทดสอบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเคลื่อนที่เป้าหมายหลอกหรือเป้าหมายใต้ดิน หนึ่งในการทดสอบที่ได้รับความสนใจมาก คือการยิงจากชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกไปยังเกาะเป้าหมายกลางอ่าว ซึ่งขีปนาวุธสามารถพุ่งเข้าหาเป้าและระเบิดตรงกลางเป้าหมายได้อย่างสมบูรณ์แบบ ปฏิกิริยาจากต่างประเทศ หลังการเปิดตัวขีปนาวุธ atme 2026 ได้รับความสนใจจากหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลางบางประเทศเริ่มเจรจาความร่วมมือเพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีหรือสั่งซื้อในอนาคต สื่อต่างประเทศหลายแห่งถึงกับระบุว่า ประเทศไทยกำลังกลายเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่ไม่ควรมองข้ามในเวทีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของโลก ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของ ATME 2026 ATME 2026 ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือโจมตี แต่มันคือโล่ป้องกันประเทศที่เพิ่มศักยภาพในการยับยั้งศัตรูอย่างมีประสิทธิภาพ การมีระบบขีปนาวุธระยะไกลและแม่นยำเช่นนี้ช่วยให้ไทยสามารถ ป้องกันตนเองจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ เพิ่มอำนาจการเจรจาทางการทูต ลดการพึ่งพาต่างชาติในยามวิกฤต และที่สำคัญสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนทั้งประเทศ บทส่งท้าย ก้าวแรกของอนาคต ATME 2026 ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือก้าวแรกของอนาคตทางเทคโนโลยีด้านความมั่นคงของไทย จากนี้เราจะได้เห็นการพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่ๆ ที่ยิงได้ไกลกว่าเร็วกว่าและฉลาดยิ่งขึ้น นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศไทยกำลังยืนขึ้นบนเวทีโลก ไม่ใช่ในฐานะผู้ตามแต่ในฐานะผู้สร้างนวัตกรรมด้านการป้องกันประเทศอย่างแท้จริง